ปวดอื้อเหรอครับ ห้องน้ำอยู่ทางขวาฮะ ชวนเพื่อนไปด้วยนะครับ ระวังเพื่อนแอบดูด้วย เมื่อก่อนโดนบ่อยครับ จากจุดล้ำค่าจะกลายเป็นจุดตกต่ำแล้วเนี่ย เออระวังเพื่อนแอบดูด้วยเนาะเวลาไปอึอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับเพลงใจนักเลงนะฮะ ได้กันไปคนละทีสองทีแล้วนะครับเมื่อกี้ อุ้ยแต่ว่าเรตติ้งดีมากเพลงนี้ร้องได้ทุกคนเลย ถือว่า ถือว่าทำการตลาดมาสมบูรณ์แบบ นะ ร้องได้ไหมครับเมื่อกี้ เขาเกิดไม่ทันเขาบอกว่านี้เกิดไม่ทัน โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวเพลงหน้านะครับนะ อะไรครับ นี่มานี้มานี้อะไร หา อะไรนะ ก็ไปเดี๋ยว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  ฟังไม่รู้เรื่อง เออ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับผมใจนักเลงนะฮะ วันนี้ครับผมมีแขกมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะฮะ อ่างงเลยงงงงงง แถวหน้างงแล้วแถวหลังงงหมดแล้วเอาเอา คนนี้ครับ ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามมาก่อนนะฮะคนนี้ คนแก่ผู้หญิง เด็ก เด็กอ่อนเขาเอาเปรียบมาหมดแล้วฮะ รังแกเด็กมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับผม รังแกไบร์ทมาตั้งแต่เด็กเลย ขอเชิญกระบุกขึ้นมาหน่อยครับ กระบุกอยู่ไหนกระบุก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ครับสวัสดีครับ
กระบุกพี่ชายแสนดี
จริงๆแล้วผมเป็นคนดีนะครับไมค์
หลา
จริงๆไม่ชอบแกล้งเด็กนะ
อะไรนะ
จริงๆไม่ได้ชอบแกล้งเด็ก
อ๋อไม่ใช่ชอบแกล้งเด็ก
ครับครับ
อืม ต้องขอบอกก่อนนะครับ
ครับ
พี่ชายคนนี้นะฮะ ออกจากบ้านใหม่ๆนี่ take care อย่างดีเลย ไปรับไปส่งทุกอย่างครับไบร์ท วันนี้จะกินอะไร เฮ้ยไบร์ทไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
ไว้ มันก็ต้องมีเวลาให้สุดที่รักกันบ้าง
อ๋อว่าทำไมเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเที่ยวสุดที่รักใช่ไหมมีเวลาให้สุดที่รักบ้าง พี่เอยิ้มแก้มฉีกแล้วตอนนี้ แหม ก็วันนี้เชิญกระบุ๊กนะครับอยากให้กระบุ๊กมาร้องสักหนึ่งเพลง ต้องขอบอกว่ากระบุ๊กนะครับความใฝ่ฝันนะครับตั้งแต่เด็กเลย
อะไร
ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับเขามากนะ ถ้า ถ้าร้องผิดช่วยกันกรี๊ดสมน้ำหน้าเลย ดีกวิกไม่ขึ้นมาอีกสักคน
กับพี่เดี๋ยวรอคอนคอนเดี่ยวข้างหน้า
อ๋อกวิกรอครั้งหน้า
ครับ
เออ
เดี๋ยวจองจองล่วงหน้ากันได้เลยนะฮะ
แฟนคลับกวิกอย่าพลาดครั้งหน้านะครับ โอ้โหเยอะกว่าไปอีกเนี่ย ไปเราลงเวทีกันเถอะ เออเราเล่นนะฮะกระบุ๊กนะครับผม อยากโชว์มากแต่ไม่มีเวทีไหนรับประกวดนะฮะ
ไปมาแล้วก็ไม่ได้ครับไปมาหมดแล้วฮะ
ก็ได้ได้แต่โชว์ในตู้คาราโอเกะ ร้องดีด้วย เก้าสิบห้า บวกตลอด ไม่รู้ตู้พังหรือเปล่า เออก็มาดูกันนะครับว่าซุปตาตู้คาราโอเกะคนนี้จะร้องเพราะขนาดไหน
ครับคุณตาด้วยครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
เออเอาไหนขอเสียงกรี๊ดให้กับกระบุ๊กหน่อยได้ไหม เออ โอเค งั้นเดี๋ยวขอมอบเวทีให้กับกระบุ๊กเลยนะครับ
ครับก็ฟังฟังเพลงเร็วมาหลายเพลงแล้วนะครับก็มาฟังเพลง